เป็นหยังแม่คือตั้งสองอันสามอันสิว่าหั่นนะ ประตูนี่แม่เฮ็ดไว้เฮ็ดหยัง ประตูเอาท่อประปาใส่เพราะเป็นหยังบ่ เพราะว่า สวัสดีจ้า คลิปนี้แม่สิพามารีวิวคอกควายเด้อ ที่พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากเบิ่งคอก แม่ก็สิพามาเบิ่ง อันดับแรกแม่สิพามาเบิ่งคอกทางเข้าก่อนเด้อจ้า นี่มันเป็นประตู ประตูนี่สิใส่เหล็กกล่องเด้อจ้า นี่มันสิ 3 เมตร ถ้ามันน้อยกว่านี้ย้านรถเข้าบ่ได้ รถที่เฮาเอาเฟือง เอาหญ้า เอาอาหารนั่นล่ะจ้า เข้ามาให้งัวให้ควายเฮากินน่ะจ้า เดี๋ยวแม่สิพาไปเบิ่งคอก พุ้น เบิ่งพากันนอนพุ้น นอนสำบายคักซุมเจ้าเนาะ เดี๋ยวแม่สิพาไปเบิ่งคอกเด้อจ้า คอกตัวนี้มันสิกว้าง 4 เมตรเด้อจ้า ความกว้างมัน แต่ละคอกของแม่ กว้าง 4 เมตร ยาวนี่สิ 5 เมตร จ้า นี่คืออ่างหม่องมันกินอาหาร แม่สิเฮ็ดแบบสโลปลงแบบนี้เด้อจ้า เวลามันกิน เฮาก็สิใส่ฟอยล์กวาด ใส่หยังกวาดออก ตักขยะออกได้ บัดนี้เว้าถึงว่าความสูงมันจ้า ความสูงมันนี่ 80 เซนจ้ะตรงนี้ แต่ว่าทางในมัน ทางในตรงนี้เด้อจ้ะ 50 เซน ความยาวมันนี่หม่องนี้ อันนี้ก็แม่สิเฮ็ดใหญ่จังซี่ มันมีหลายตัว มันก็อยู่ของไผของมันน่ะจ้ะ ก็คือส่ำตัวละ 2 เมตรคือเก่า ที่แม่เฮ็ดแบบนี้จ้า เหล็กที่แม่ใส่นี่มันเป็นเหล็กกลมเด้อจ้ะ นี่เด้ เหล็กกลม ช่างเพิ่นก็สิเฮ็ดให้เฮา ก็แล้วแต่เฮามักว่าเฮาสิเอาสูงส่ำใด ถ้าเฮาย้านควายเฮามันเอาขาพาดจังซี่ เฮาก็ใส่สูงขึ้นไปอีกก็ได้เด้อจ้า ถ้าควายเฮามันตัวใหญ่ เวลามันแบบนี้มันสิชอบเอาขาพาดจังซี่ เตามันนี่แม่สิใส่ท่อประปา นี่เด้ เอาท่อประปาใส่เพราะเป็นหยังบ่ เพราะว่าท่อประปานี่ มันจังสิบ่เฮ็ดให้เหล็กทางในนี่จ้ะ มันสิเป็นสนิม เพราะว่ามันเป็นเสามันเนาะ เวลางัวควายเฮาฉี่ใส่ มันก็สิบ่เฮ็ดให้มันเป็นสนิม แล้วบ่ให้ผุ บ่ให้พัง เฮาก็เลยต้องใส่ท่อประปา แล้วเพิ่นก็สิเทปูนเด้อจ้า นี่นะ เทปูนใส่แบบนี้ล่ะ นี่นะจ้ะ เพิ่นสิเทปูนใส่จังซี่ ก็แม่สิได้ใส่ท่อประปานะ นี่จ้า นี่เป็นประตูทางเข้าของคอกมันเด้อ มันสิอยู่ 2 เมตรจ้า เพราะว่าเพชรน้ำโขงมันตัวใหญ่เนาะ มันก็เลยต้องเฮ็ดใหญ่ เฮ็ดประตูก็แล้วตั้งแต่เฮามีพื้นที่ดอกจ้า ว่าเฮาอยากเอามันน้อยหรือใหญ่ คันเว้าเรื่องพื้นว่าแม่เป็นหยังคือเทพื้นเคิ่งหนึ่ง นี่แม่สิบ่เทหมดเด้พื้น พื้นไว้ให้ควายเหยียบนี่จ้า แม่สิเทแค่เคิ่งหนึ่ง ก็เพราะว่าควายมันย่างมาดูน่ะจ้า มันสิย่างมากินอาหาร มันสิย่างมาดู มันสิเฮ็ดให้มันจื้น มันเหยียบไปเหยียบมา แม่ก็เลยเทเคิ่งหนึ่ง อีกเคิ่งหนึ่งที่แม่บ่เทพื้นก็คือตรงจังซี่ เพราะว่าแม่ไว้ให้มันนอนนะจ้ะ มันนอนมันจั่งบ่เจ็บตีน ถ้าแม่นตัวใดมันบ่นอน มันมานอนนี่ แม่ก็สิซื้อผ้าให้มันจังซี่นะจ้ะ สิซื้อผ้ารองให้มัน ฮองแบบนี้ แต่ส่วนมากมันก็สิอยากนอนขี้ดินพุ้นละจ้า สำหรับอ่างน้ำ อ่างน้ำที่แม่เฮ็ดให้มัน แม่ก็สิเอาท่อจั่งซี้เด้อจ้า มันเป็นท่อ นี่เด้ เป็นหยังแม่คือตั้งสองอันสามอันสิว่าหั้นนะ เพราะว่าหั้นมันเอาตีนเหยียบ มันเอาตีนลงมาจุ่มในนี่ ดึงออกมา จื้นบาดนี้ แม่ก็เลยตั้งสองอัน คันเอาถังเป็นพลาสติกบ่ได้เด้อจ้า สิเอาตีนเหยียบมุ่นหมด แม่ก็เลยต้องเอาท่อจั่งซี้นี่ มึงมันเอียงนี่เพราะหยัง เพราะว่ามันเอาตีนเหยียบ อันนี้มันก็แล้วแต่พื้นที่ของแต่ละคนว่าน้อยหรือหลาย แม่ก็บ่ได้เฮ็ดว่าสิเฮ็ดส่ำกันเด้แต่ละคอก ลางคอกแม่ก็เฮ็ดออกมาน้อย ลางคอกแม่ก็เฮ็ดออกมาใหญ่ นี่คือคอกสาวขนุนนี่ สำหรับคอกนี่เด้อจ้า แม่สิเฮ็ดหม่องอาบน้ำไว้ตรงนี้เด้อจ้า หม่องอาบน้ำมัน นี่นะจ้า มันก็สิมาตรงอาบอยู่นี่ล่ะ แล้วก็นี่จ้า หม่องปล่อยน้ำออก มันสิเป็นท่อ เป็นฮูอยู่นี่เด้อจ้า นี่ น้ำมันสิไหลนี่ เฮาทำความสะอาดขี้เยี่ยวมัน เฮาก็ตักไปพุ้น แต่เยี่ยวมาเฮาก็ล้างลงนี่เด้อจ้า บัดนี้ถังมันสิบ่คือกัน นี่นะถังน้ำมัน ถังของควายพวกเนี่ย มันบ่ได้คือบักเพชรน้ำโขงเด้อจ้า มันสิเป็นถังจั่งซี้ เป็นหยังแม่คือใส่ถังแบบนี้ คือบ่ใส่ท่อ เพราะว่าควายพวกนี้มันบ่เอาตีนเหยียบ ก็แล้วแต่ว่าเฮาว่าควายเฮาตัวนี้เหยียบซนเท่านั้นล่ะจ้า เฮาก็ค่อยอยากใส่ท่อก็ได้ อยากใส่ถังก็ได้นะจ้า ตัวนี้แม่สิเทพื้นหมดเด้อ บ่ได้มีขี้ดินเด้อตัวนี้ แม่ก็สิปูอันนี้ให้มันนอน นี่นะจ้า มันเป็นผ้า ผ้านี่ ยามมื้อคืนมันก็สินอนนี่ล่ะจ้ะ ยามมันนอนมันก็สินอนผ้า คือสาวจินตหราจั่งซั้นล่ะจ้ะ เพิ่นก็สินอนอันนั้น สำหรับพื้นตรงนี้ที่แม่เทไว้ให้มันจั่งบ่จื้นเด้อจ้ะ เวลารถเฮาแล่นเข้ามาเอาอาหาร เอาเฟือง เอาหญ้ามา มันก็สิได้ย่างสบาย มันก็บ่เฮ็ดให้มันจื้นปานใดนะจ้ะ แต่ว่าคอกตัวนี้แม่บ่ได้เทยกขึ้นเลยเด้อ นี่เด้ แม่บ่เทพื้นคอกนะจ้า เบิ่งแม่ แม่บ่ได้เทเด้ แต่ว่าสำหรับพื้นคอกเพชรน้ำโขงนี่แม่สิเท นี่เด้จ้า แม่สิเท แต่ว่ามันก็แล้วแต่เฮาดอกว่าเฮาอยากเทหรือเฮาบ่อยากเท ถ้าพี่น้องอยากเทก็เท อยากเทสูง อยากเทต่ำ อยากเทส่ำใดก็แล้วแต่เฮา ก็แม่สิใส่เหล็กนี่มันสิมีข้อดีกับข้อเสีย ที่แม่ใส่ว่าเอาเหล็กมาเฮ็ดคอกมันนี่เป็นหยังคือเอาเหล็ก ก็เพราะว่าเหล็กนี่มันมีความทนทาน สิใช้งานได้โดน แม่ก็เลยต้องใส่เหล็ก แต่ว่าข้อเสียของเหล็กแม่นหยังบ่ ข้อเสียของเหล็กคือควายจั่งซี้แหละจ้า มันสิชอบเอาเขามาถูจั่งซี้ มันก็สิดัง ดังมะเร็งเปงปาง <laughs> เสียงดังนะจ้า แม่อยู่เฮือนแม่ก็ได้ยิน แล้วก็มันสิระบบไฟฟ้า ไฟอาจสิดูด ไฟอาจสิช็อตนะจ้า เฮาต้องเฮ็ดระบบไฟให้มันดี คือระบบไฟของแม่นี่แม่ก็สิใส่ท่อจั่งซี้นะจ้า มันสิเป็นท่อหุ้มสายไฟไว้เลยจั่งซี้นะจ้า มันก็สิมีระบบตัดไฟอัตโนมัติของมัน สำหรับความสูงของหลังคา มันก็สิอยู่ 5 เมตร 50 เด้อจ้า จากพื้น ไปฮอดหลังคา มันก็สิโล่งแหน่ ก็สิเย็นแหน่ ทรงมันสิเป็นทรงโมเดิร์นเด้อจ้ะ การใช้จ่ายของมัน มันก็บ่ได้เฮ็ดพร้อมกัน แม่ก็สิ ควายตัวนี้ออกลูกก็สิเฮ็ดต่อไป ควายตัวนี้ได้ลูกก็สิเอาออกนมก็สิเฮ็ดต่อไปจั่งซี้นะจ้ะ ก็เลยบ่รู้จักว่าค่าใช้จ่ายมันสิส่ำใด เดี๋ยวแม่พามาเบิ่งประตูทางนี้ นี่นะจ้ะ แม่ก็สิ คันแม่นจากพุ้นออกมาเนาะ ประตูนี่แม่เฮ็ดไว้เฮ็ดหยัง ประตูนี่แม่ก็เวลาแม่ปล่อยควายออกมานอนน้ำหม่องนี้ แล้วก็ปล่อยควายออกมานอนเล่นอยู่หั่น มันสิบ่ได้ย่างเข้ามาลั่วกินอาหารอยู่ในคอก แล้วมันก็สิบ่ได้มาซนนั่นซนนี่นะจ้ะ แม่ก็ต้องปิดประตูไว้จั่งซี้ ปิดประตูไว้จั่งซี้นะจ้ะ มันก็สิอยู่แบบนี้ ควายมันก็สิบ่ออกมา มันก็สินอนเล่นอยู่จั่งซั้น ตัวอาบน้ำมันสิอาบอยู่นี่นะจ้ะ สิเป็นแบบนี้ล่ะ ตัวนี้แม่เทพื้นไว้นี่ ไว้อาบน้ำให้มันเด้อจ้ะ ไว้ให้มันยืน มันจั่งบ่จืดนี่เด้ จักหน่อยมันก็พากันมาอาบน้ำ แม่ก็สิใส่สายยางอาบ แล้วก็ใส่ท่อมันลงมาจากท่อนี่ล่ะ อาบให้มัน พวกใหญ่ๆ นี่มันสิบ่ลงน้ำ ในนี่นะจ้ะ ในบ่อซีเมนต์นี่มันสิบ่ลง ลงตั้งแต่เพชรน้ำโขงกับตัวน้อยๆ มันก็สิลง แต่ถ้าใหญ่อีหลีมันสิบ่ลง แม่ก็เลยต้องเอามันยืนอาบอยู่นี่ นี่เด้ ก็สิมีพัดลมติดให้นำ ยามมื้อแลงแม่ก็สิเปิดพัดลมให้แหน่ แต่แม่บ่ได้ใส่แยงให้มันเด้อจ้า ถ้าแม่นพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดหลังคาคือของแม่เด้อ แล้วก็เป็นทรงโมเดิร์นเด้อ นี่ที่แม่เฮ็ดนี่หลังคาเป็นทรงโมเดิร์น เฮาก็ต้องเฮ็ดกันสาดนำเด้อจ้า กันสาดมันสิอยู่ทางนั้น กันสาดเพราะว่าเวลาฝนตก แดดออก มันก็สิกันฝนนำนะจ้า ว่าซั่นมันสิสาดใส่แม่ แม่เปียกหมดแล้วนี่คอกควายนี่ แม่ก็เลยต้องใส่กันสาดไว้ทางนั้นทางนี้ นี่เด้อจ้า สำหรับไฟ ไฟกันแมลงนี่ก็มีสู่คอก ไฟกันแมลงของแม่นะ มันก็สิกันแมลงกันยุงได้ระดับหนึ่งอยู่ สำหรับกล้องวงจรปิดก็มีอยู่จ้า ห้าหกโตนี่ล่ะ เทื่อแม่บ่ได้ลงมาเบิ่ง แม่ก็เบิ่งอยู่เทิงเฮือน ก็สิมีไฟโซลาร์เซลล์นะจ้า มีทุกจุด แล้วก็ทางนั้นเด้อจ้า ที่แม่ล้อมฮั้วไว้ทางนั้นข้างนอกนะ แม่ก็สิเฮ็ดไว้ให้ควายย่างหั่นจ้า แต่ตอนนี้มันย่างบ่ทันได้ดอก มันฝนตก มันมีขี้ตมอยู่ ที่แม่ล้อมไว้หั่นเป็นคอก ไว้ให้ควายมันย่าง จักหน่อยก็จูงออกไปย่าง จูงออกไปแล่น ถ้าเป็นทางพุ้น คอกทางพุ้นสิเป็นม้าเด้อจ้า ทางพุ้น ม้า ให้ม้าแล่น แม่กับลูกนั่นจ้า สำหรับขี้ควายที่เขาเก็บยามมื้อเช้า เขาก็สิเอามาถิ่มนี่ล่ะ เขาสิเก็บมาถิ่มนี่ไว้ให้พ่อใหญ่แอ้เอารถไถมาดันให้มันแห้ง แล้วก็เขาเจ้าสิมาฮายเอาน่ะจ้า มากอกเอานั่นนะ เพิ่นก็สิมาฮายเอาอยู่นี่ ถ้าแม่นผู้ใดอยากได้ขี้ฝุ่นเด้อจ้า อยู่นี่นั่น กระสอบละ 40 บาทเด้อ มาฮายเอาโลด หลายคักผู้ใดขี้ฝุ่น มันแห้งแล้วเด้อจ้า หม่องแห้งก็มี หม่องบ่แห้งก็มี แต่ว่าบ่ได้ฮายไปให้ <laughs> มากอกเอาน่ะจ้า จ้า เป็นจั่งใดน้อคลิปนี่ ถูกใจบ่น้อ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่แหน่เด้อ สิได้พาไปเลาะเบิ่งคลิปต่อๆ ไปนะจ้า คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า